ก็ ขอโทษและเสียใจครับ
อืมอืม
ตอนที่เราทำลงไปตอนนั้นน้องยังมีชีวิตอยู่ไหม
อ่า มีอยู่
ถ้ามีโอกาสจะไปขอขมาศพหลานไหม
ขอโทษอ่ะ ไป
รู้สึกผิดไหมครับโก้
ไม่ผิด
อืม
ให้อภัยมันไหม ไม่ให้ ยังไม่ให้ ยังไม่ได้อะไร จนกว่าจะได้คุยกันค่ะ
ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ เพราะว่าเด็กร้องนะครับ เดินผ่านมาก็รู้สึกว่า ได้ยินเสียงเด็กร้องก็ ก็หยิบก็อุ้มเด็กนะครับ แล้วก็มาช่วยล้างก้นล้างอะไรเผอิญเนี่ยเด็กเนี่ยหลุดมือนะครับ หลุดมือคือ หล่นลงพื้นแต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้สูงประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เด็กร้องก็นำมาอุ้มอุ้มมานอนที่ ที่ที่นอนนะครับ ก็พยายามให้นมให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่หยุดร้องนะครับ ในช่วงนั้นก็คือเกิดการรู้สึกว่าชั่ววูบโมโห